สวัสดีค่ะพี่น้องอันนี้เลิกงานแล้วนะคะ อันน้องเพิ่งลงคลิปไปเนาะทุกคนค่ะน้องเพิ่งลงคลิปไป อืม เราเราเข้ากับสิบอกในมุมของเฮาเนาะแล้วคือเรามาทำงานนั่นนี่นู่นบัดนี้ทั่ววันนี้จะมีชะนีเถ่า มาด่าข่อยสินะว่า ออกมาแล้วจะไปยุ่งไปยุ่งไปคือจะฟิวว่าไปยุ่งยับเขาไปเสือกยังน้ำเขาสินะพี่น้อง ดิฉันเป็นคนนอกนะคะ เออ ดิฉันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าบางทีก็อาจจะ พูดของฉันฉันไม่ได้ว่าไผ่เด้ฉันก็พูดในในมุมมองของฉันดิฉันอาจจะเป็นคนร่วมงานของฉันก็ได้ อาจจะเป็นใครก็ได้ในโลกใบนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่าช่องทางของฉัน บัดนี้แล้วมันจะมาด่าฉันกับบ่ได้นะคะ เออ ฉันก็บอกของฉันเลยๆแล้วมันเธอมาด่าฉันนั่นนี่นู่นว่าพี่ผมฉันไปเสือกเขานี่ ช่องฉัน อืม เธอมาเสือกยังมาเมียนด่าฉันทำไม อันนี้ฉันบอกไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้บอกไปเลยนะ คิดดีๆนะคะ ถ้าสิมาเมียนด่าฉัน ฉันบอกให้คิดดีๆนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนที่มาเมียนด่าฉันใดนะคะเนื่องจากนั้นดิฉันยังเด็กและกับเท่ากับว่าอยากเบายังหลาย นะคะ เราไม่อยากพูดอะไรเยอะ detail เยอะ นะคะ ให้เบิ้งเอาเองนะคะ ให้ดูเอาเอง ให้ เอ่อดูให้มันใช้เวลาค่อยๆบอกไปแล้วว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา นะคะมันมีเหตุผลของมันว่าก่อนที่จะไปหอดสองมันต้องนับหนึ่งก่อน เออถ้ามันบ่เริ่มจากหนึ่งมันจะไปสองสามสี่ก็เป็นไปบ่ได้ นะคะ ให้เริ่มจากตรงนี้เนาะเออวันนี้นี่คันจิเมนด้าข่อยนี่ ทุกอย่างนะคะ ทุกเหตุผลมันมีสาเหตุของมันก่อนที่มันจะมีปัญหาหรือว่าอย่างว่าเรื่องภัยก็ตามแต่มันมีปัญหาของมัน เออ อย่าไปเว้าแต่ว่าเจ้าของมักผู้นี้ผู้นี้ต้องถือกเจ้าของ กูเชี่ยผู้นี้ผู้นี้ต้องถือผู้นี้อย่าผิดผู้นี้อย่านั่นอย่านี่ผิดก็ว่าไปตามผิดถือก็ว่าไปตามถือ เออคันคนมีสมองเขาคิดได้ นะคะ บัดที่นี่ต้องผิดหรือบ่ผิด หรือเป็นจะไดกับเรื่องของเขานำบางเทื่อกับว่าเป็นเมนดาเขาเอาพอเอาเป็นเอาตายปาดเขาขาพอตีแม่เพิ่นกระโดดกระเดือก เออเสพข่าวก็เสพให้มีสติเสพให้มีสมอง อืมมันว่าสิเป็นเมียมด่าพวกนั้นพวกนี้เขาลงคลิปกับสิเป็นน้ำด่าเขามานึ่งทึ่งถึด เออให้เป็น เอฟ ซี ที่มีสมองหน่อยนะครับมันว่าสิไปหาด่าเขามานึ่งตึงตัง บัดนี้ผู้ใดมาเมียนผู้ใดมากัดเป็นด่าเขามาหลอกให้กำลังใจกับบ่ได้ด่ากับบ่ได้นั่นนี่นู่นกับบ่ได้อัดคลิปเว้าเรื่องผู้อื่นเรื่องต่างๆอ้อมประเทศกับบ่ได้กับสิไปแต่ซัดแต่ด่า เออ ให้มันดีแต่มึงกับแม่มึงหัน อย่านะคะ เมียนด่าไปกระไดจะไม่เมียนด่ากูนะคะกูบอกไปก่อนอีเพิ่งบอกแล้วนะคะฉันด่าจนหมอยเพิ่งคุณนะคะฉันบอกไว้ก่อนนะเถ่าบ่เถ่าฉันด่าเบิดนะ อืม อย่ามารีดเยอะนะแม่นะ จะมาลงอย่างคะจะก็ลงช่องฉันฉันไม่ได้ว่าใครฉันเอ่ยชื่อใคร อืมฉันดออีหีบอกค่อยสิฉันก็ไม่ได้เอ่ยชื่อไผ่ได้หรอ ฉันก็พูดของฉันฉันก็พูดในมุมมองของฉันที่ฉันอยากพูดอืม ถ้าแม่นฉันจะเว้าอีหลีอีหลอนั่นบอกพี่น้องเอ้ย ฉันผู้อยู่แท้ๆนี่ค่ะ เออฉันผู้อยู่มาก่อนฉันให้อยู่ในวงตะกี้นั่น ทำไมฉันไม่พูดนั่นนี่นู่นมันไม่เป็นเรื่องของฉันฉันก็เป็นผู้เสพข่าวเหมือนกันแต่ฉันมีสมองฉันไม่เคยไปเม้นด่าใครก็ กระจอกงอกง่อยลังเทือกระได อืมไร้สาระเสพข่าวกับสีแบบเออนั่นนี่นู่น วันนี้สนีถามว่าผู้นี้บอกที่เข้าไปค้นครอบละพ่อ อย่าให้กูได้เห็นมึงบอกพื้นคนนะอีเถ่าเขาวัดเขาว่าแต่ปากนั่น อืม ไปว่าเห็นว่าพื้นคนเขาวัดบอกเบียดเบียดเบียดอยู่ดีแต่มึงหลายอีปอบมึงไปจะได้ขึ้นสวรรค์ อืมอย่าให้มึงลงนรก อย่าให้เห็นหน้ากันเด้อกูจะเอากระดาษเท่าแดงตีปากเอาเท่าๆนี่ อืมไม่ต้องหอตัวนรกค่ะเท่าตอนนี้นรกกันกินมึงแล้วตอนนี้กูด่าแล้วนี่ เย้า อย่ามากิ่งกับแม่นะ ปัดไหน เหลื่อมมองมองก็ยังสวยอยู่เห็นบ่เออแล้วก็น่าเห็นว่า ผู้นั้นออกไปจากนี่ได้ดีออกไปจากนั้นได้ดี แต่เจ้าสัวร้อยหมื่นล้านเขายังมาเศร้าเหตุงานอีปอบ มึงจะเอารวยซ้ำใดอีก อืม คนเลยเขากินอย่างเขาเอาเงินผมไปทอดใส่ไข่อีตี เขาก็กินเขากันกูนี่แหละ อีสังลาง ด่าก็ให้อันนั้นแน่ คอยสิว่าให้เจ้าฟังเด้อ คนมีความสามารถนั่นอืมเขาเห็นยังก็ได้เขาอยู่ใส่ก็ได้ นะ คิดดีๆก่อนจะมินนะคะชนีเท่า เออพูน ไปสอนลูกเจ้าของพูนให้จะได้จังสีบ่เป็นคนซัวให้จะได้จะบ่สูบมาสูบซ่าเฮ็ดแต่นังสีมีหน้าที่การงานที่ได้จะเรียนจบพูน สอนลูกเจ้าของ อืมให้จะได้จังสีมันสิมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พูน นะคะ ฝากไว้ให้คิด อีเก๋